เนี่ยข้ามาตอนเช้าเลยนะ เมื่อคืนวุ่นวายเยอะก็เลยเดี๋ยวมันจะไม่สะดวก ฤดูหนาวเนี่ยมันก็เช้าช้านะ 7 โมงตื่นมายัง มืดฟ้ามืดอยู่เลย อยู่ติดถนนเลย เดี๋ยวให้ดูเนี่ยนั่นอะสถานีรถไฟที่เรามาลงเมื่อคืน หอเนี่ยอยู่ตรงข้ามเลย แล้วหอได้ห้องที่มันอยู่ชั้นบนสุดแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นตะวันตกนะที่ตะวันตก มันก็เลยเนี่ยจะมีรถผ่านตลอดเวลา ก็มาเปิดคลิป วันแรกอย่างเป็นทางการที่อยู่ที่นี่ ที่จริงวันที่2แล้วนะที่อยู่ที่นี่ ก็หิวแล้วก็ซื้อนี่มา ชื่อร้านวาซาบิเป็นร้านขายอาหารญี่ปุ่น รสชาติใช้ได้นะ แต่เดี๋ยววันนี้มาลองกันว่ายังโอเคไหม ซื้อมาเมื่อวานก่อนขึ้นรถไฟ เพราะว่า เช้ามาจะได้มีอะไรกินอะไรนี้ก็ซื้อมาเนี่ยอย่างเงี้ย นี่จะอยู่ที่ราคา3 ปอนด์กว่าๆส่วนนี้อยู่ที่ประมาณ5 ปอนด์ เนี่ย ก็เดี๋ยวกินทั้ง2อันเลยหิวมาก ตั้งแต่เมื่อวานแทบจะ20 ชั่วโมงไม่ได้กินอะไรเลย เอาอะไรก่อน เอานี้ก่อนแล้วกัน อันใหญ่ก่อนเลยหิวจัด เดี๋ยวแกะก่อน โอ้ นี่ตอนแรกงงว่า นี่เปิดมามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ขาวๆเนี่ย ไอ้แท่งขาวๆเนี่ย ที่ไว้กันข้างๆนึกว่าอะไรที่แท้คือถาดใส่ซอส เนี่ยถาดใส่ซอสโชยุ ดีมากเลยอ่ะ
มาอังกฤษมาอังกฤษวันแรก ตื่นเต้นมากเลยซื้ออาหารญี่ปุ่นมากินครับ
มาครั้งแรกก็กินอาหารญี่ปุ่นเลย สุดยอดไปเลยฉัน
งงงเนาะ
วันนี้เป็นวันซื้อของนะ วันที่2มีอะไรหลายๆอย่างต้องซื้อ เดี๋ยวไป list ของมาก่อน แล้วเดี๋ยวดูว่าจะซื้ออะไรบ้าง ต้นน่าจะมีหมอน ผ้าห่ม ถังขยะ ถุงขยะ เนี่ย อันนี้จำเป็น แล้วก็พวกของไว้ทำอาหารกินอ่ะ เพราะเราว่าตั้งใจว่าจะทำอาหารกินอยู่แล้ว คือน้ำที่นี่มันกินได้จากก๊อกเลย ก็เลยว่าเดี๋ยวขอดูลาดราวก่อนว่าจะซื้อน้ำดื่มมาไหม หรือว่าซื้อแค่กระติกน้ำมากรอก ที่นี่ดีนะ แบบ ซื้อชีสไม่กี่คำอะ แต่ดูให้ซอสดิ ให้แบบยิ่งกว่าซอส แถวบ้านเรานะ บ้านเราแม่งไม่ให้ซอส อุ้ย ตอนนี้กลัวหกว่ะ ถ้าโชยุหกนี่เรื่องใหญ่เลยเนี่ย
เมื่อคืนหนาวไหมจ๊ะ
เมื่อคืน2 องศาครับ ถ้าไม่มีฮีเตอร์จะเยือกเลย กินซูชิก่อน
เตอร์
ไป มื้อแรก คำแรกของทางการที่นี่ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วไป list ของ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ฮะ นี่ก็เป็นตึกที่ฉันอยู่ คือตอนเมื่อคืนน่ะ มองไม่ชัดนะอันนั้นน่ะคือสถานีรถไฟ ตอนแรกก็เดินไปเดินมาหาไม่เจอว่าหอนี้เข้าตรงไหนนะ ถ้าใครจะมาหอนี้เนี่ยถ้าใครจะมาติดต่อนะ ก็ออกมาจากสถานีรถไฟข้ามถนนมาผ่านแอปเปิลปุ๊บข้ามถนนมา ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่จะถึงตึกเช่าอ่ะ มันก็จะมีทางเข้าตรงนี้ ก็เดินเข้าไป เดินไปเดินไปเดินปุ๊บมันก็จะมาโผล่หน้า reception ตรงนี้ นี่เขียนว่า Crystal Place นะ นี่ ตรงนี้แหละ แล้วก็มาเช็คอิน แนะนำนะสำหรับคนที่จะมาก็ซื้อโรมมิ่งมาสำหรับวันสองวันก่อนก็ได้ ไว้โทรไว้ใช้เน็ต จะได้สะดวกสะดวกนะเวลาติดต่อ เพราะว่าเมื่อคืนฉันโทรไม่ได้อะไม่ได้ซื้อโรมมิ่งมา โชคดีที่ว่าคนในหอก็สั่งพิซซ่ามาพอดีก็เลยได้เปิดเข้าไปรอข้างในได้อยู่ก่อนที่จะเช็คอินนะ แต่ที่จริงสื่อสารกันผ่านอีเมลกันอยู่แล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวจะลองเดินสำรวจที่นี่ดู สวยนะที่เนี่ย วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4 องศา 3 องศา ยี่ห้อเขาก็ประหลาดดีเว้ย นี่พามาเดินดู รอบ อันนี้โชคดีมีแดด ก็เดี๋ยวไปเดินหาห้างก่อน ดูมาคร่าวๆ เดินอีก 10 นาที 20 นาที งั้นเดี๋ยว เจอแล้วน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายเพิ่ม อันนี้ขอเดินก่อนนะ บ๊ายบาย เดินจนเดินสำรวจมาเล่นๆนะ เจอเนิน คิดว่า เมื่อคืนดูแผนที่คร่าวๆแล้วยังไงเราก็ต้องเดิน ออกมาแล้วก็เลาะซ้าย นี้เจอเนินก็ สูงมาก โอ้โห ยังเหนื่อย จริงๆทางปกติเขาก็มีนะเราไม่เดิน มาตรงไหนวะเนี่ย อย่างนี้เราเรียกเดินกัดใช่ไหม <laughs> นี่สวนสาธารณะน่ารู้สึกใช่ไหม โบสถ์ ดูในแมป Saint David Church Exeter ว้าว Exeter College อยู่นู้น มาถูกทาง หนาวไม่ไหว โอ้ยฝ้าขึ้น ถอดแว่นก่อนดูดิ โอ้ยอุปสรรคนะ ของคนฤดูหนาวนี่มัน แย่จริง ใส่แมสแล้ว ฝ้าขึ้นเนี่ย เดิน พัดโบสถ์นะ แต่เหมือนที่ไดโซมันจะมีนะไอ้ผ้าเช็ดแว่นที่กันฝ้าไม่เคยใช้ว่ะ ถ้าใช้ได้ผลนะควรพกมาเลยสำหรับคนใส่แว่น เฮ้ยตรงนี้สวยจัง ดูดิ สีบ้านเขาอะ พาสเทลไปหมดเลยขาวครีมฟ้าตัดกัน โอ้ย เรามาเดินเลยรถทำไม นี่ Exeter College อีกที่หนึ่ง ไหนมันม่วงๆไว้ วันนี้จะเจอไหมเนี่ย ห้าง ฟ้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า สถานการณ์แบบนี้ เฮ้ยอะไรอะร้านหมอฟัน เฮ้ย ร้านหมอฟัน คิดว่านะ เขาเขียน Dentist Dental นี่ Exeter College ที่หนึ่ง เนี่ยหอนาฬิกา มีร้านกาแฟ อันนี้ร้านอาหารจีน เมืองก็สวยดีนะตึกมีทั้งแบบ คลาสสิกแล้วก็โมเดิร์นสมัยใหม่ เดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวถ่ายที นี่นะ เดินลงมาเรื่อยๆ เมื่อกี้ เพื่อนบอกว่าจะมา Marks & Spencer ตอนแรกก็หาอยู่นะ มันไม่เหมือนในห้างนะ ดูของเมืองนี้เป็นยังไงเดี๋ยวให้ดู Marks & Spencer เขา แทบมองไม่ออกเลย เนี่ย เป็นตึก ธรรมดาเลย เดี๋ยวไปบอกเพื่อน หาดีๆ หาไม่เจอด้วย <laughs> นี่มา มีตู้โทรศัพท์ด้วย แล้วเดินมา เอ้ย มี Skechers 2 ร้านเป็นช็อป แล้วก็เราก็เจอสิ่งนี้แล้ว Tesco ลองดู โอ้ นี่แหละ โอ้ยลมเย็นๆนะ เออ ตู้เมโทรอยู่ซ้ายมือนี่ เออ ท้าทายอำนาจนั่นน่ะ เราขอเดินดูก่อน เดินสำรวจ ห้างที่นี่ก็ลดราคากระหน่ำเหมือนกันนะ เดือดร้อนกันหมด ร้านนี้สวยมาก เดี๋ยวข้ามให้ดู สวยจริง น่ะน่ารัก โอ้ สวยมาก นี่เป็น JD เป็นช่วงห้างนะ สงสัยจะได้แวะเทสโก้ ซื้อของทั่วไป อันนี้ EE เครือข่ายมือถือ อาจจะ สั่งให้เขาส่งนะไม่อยาก เข้าไป รักษาระยะห่างด้วยมี H&M รู้ตึกที่นี่สวยดีนะ มีโรงแรมนะ เป็น shopping street ป่ะ เดี๋ยวไปหาห้างที่มันมีเครื่องนอนนะ เดี๋ยวว่ากัน อันนี้ก็ เหมือนเราจะเจอห้างของเขาแล้วนะ จอห์นเลวิส เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมี หมอนผ้าห่มไหม ไปตามล่ากันสองอย่างแรก อาจจะค่อยถ่ายนะ เพราะว่า คนเยอะด้วยอะไรด้วย ไป อันนี้เข้ามา อยู่ที่เลวิสเลยนะ เป็นห้างอะจอห์นเลวิสของเขา โชคดีที่ว่าเขามี Wi-Fi ให้เราด้วยนะ เลยติดต่อกับเพื่อนได้ แล้วพอดีเพื่อนกำลังจะขึ้นมาพอดี ก็เลยเดี๋ยวนัดเจอกัน แล้วก็ที่สำคัญ มีแผนกบ้านแล้ว ขึ้นมาเมื่อกี้มีหมอนแล้ว เห็นแล้วแต่ว่าไม่รู้ราคาจะแพงไหม ดูเหมือนเป็นห้างราคาแพงเลย น่าจะมีห้างอื่นที่ถูกกว่านี้นะ เดี๋ยวว่ากันค่อยไปดู เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนนะ ห้างนี้เขาก็ดีนะ มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ แล้วก็ แอลกอฮอล์ก็ใช้เท้าเหยียบ จิ๊ดๆได้เลย นี่ดูข้างนอก อย่างนี้เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อน
สั่งให้
ฮะสั่งออนไลน์เหรอ
สั่งของหออืม
อ๋อสั่งของหอสั่งเพิ่มได้ปะเท่าไหร่อ่ะ
50แน่
โอ้โห
พานวมอ่ะ
เออเดี๋ยวรอดูคุณภาพมันสั่งเพิ่มได้ปะของเราอ่ะ
น่าจะได้นะ
เผื่อจะได้สั่ง นี่ ได้เนี่ยทางนั้นเลยเนี่ย ในที่สุดเราก็เจอแล้ว เครื่องนอน หมอน15 ปอนด์ รอดอยู่15 ปอนด์เนี่ย
ก็ไม่แย่
แต่ต้องหาปลอกหมอนอีกอะดิ นี่10 ปอนด์หมอนหนุนหลัง หนุนหลังหนุนหลัง ถ้วยชามรามไห พอได้ไม่ราคารับได้ที่นอนหมอนมุ้ง topper เท่าไหร่อ่ะ75แม่เจ้าไม่กล้าซื้อเลย นี่50หมอนยักษ์ นี่ผ้าปูเตียง20 ดอล ใครที่ลืมเอาอุปกรณ์มานะถ้าทางหอไม่มีซื้อไม่มีเบิกลองมาเดินดูราคาก่อนได้ ของเพื่อนน่ะ สั่งผ้าห่มผ้านวมในหอของหอใน40 ดอล นี้ลองดู นี่ก็50 ดอล ไม่ถูกนะเนี่ย ว้าวมีหลายแบบเลยอ่ะ อันนี้เป็นหมอนหนุนหลัง หมอนข้าง28 40แล้วว่าไอ้15 ปอนด์นี่คือหมอนโง่ๆใช่ไหม แต่จะให้แบกหมอนมาจากบ้านมันก็กระไรอยู่นะ สุดท้ายก็ต้องมาหาซื้ออยู่ดีอ่ะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะเรามาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวลองไปดูเดินห้างอื่นอุ๊ยอันนี้10 ปอนด์ เฮ้ยมันก็มีหลายราคานะ10 20ไปยัน50 ปอนด์ก็มีนะ
ต้องดูดีๆ อยากได้ผม แต่ที่เนี่ย ไม่มีขายหมอนข้างนะมีแต่หมอน
มี
อ๋อเหรอ
เนี่ยหมอนโฟมเนี่ยหมอนคืนรูปอะอยู่อยากได้ไหมเนี่ย
อยากได้หมอนแบบร้อยกว่า
โอ้โห <laughs> หมอนคืนรูปไหมล่ะ
เออเออไม่เป็นไรแล้วกันปีเดียว
<laughs> 85นะจ๊ะ
เฮ้ยอันนี้ถูกอ่ะถูกเคเลย
เท่าไหร่
43เริ่มต้น35
โอเค
35 40 45
เป็นอะไรอะ copper เหรอ
เป็นถนนนั่นแหละ ดูแบบ
อ๋อโอเค ก็เดี๋ยวซื้ออะไรว่ากันสรุป ไปสรุปที่บ้านแล้วกันนะ หนาว ของลดราคาหลายอย่างเลยนะ
ของ
ของตกแต่งของอะไรพวกนี้ น้อง น้อง alert มาก น้อง alert มาแล้วเราก็มาอีกห้างหนึ่งนะเป็นห้างวิโก้ อยู่ใกล้ๆกันเลยเวิร์กเดียวกันแล้วเราก็เจอสิ่งนี้
การใช้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ผ้านวม
ใช้อย่างนี้แล้วแบบใช้ ถุงคือถุงห่อคอ
ได้นะถังขยะคือหาถังขยะไม่เจอ <laughs> ไปที่ไหนก็ยังหาไม่เจอก็เลย ว่าหาทางอยู่แต่มีถุงขยะละที่วิโก้มี นี่ไง
เป็นงูก็ฉกไปแล้วนะเดินผ่านมาตั้งหลายรอบอะ
ถังโอ้ยมันถังเล็กอ่ะมีใหญ่กว่านี้ไหม เล็กไปปะ แต่ช่วงนี้ลดราคา สิ่งสำคัญคืออันนี้ผ้านวม เราเจอผ้าห่มแล้วลดราคาอยู่ด้วยครึ่งหนึ่ง ในที่สุด เราก็เจอแล้วเดี๋ยวจะเอาไป อันนึง นี่ว่าจะเอาอันนี้ไป11 ปอนด์ คิดซะว่าข้าวมื้อนึงแหมคิดอย่างเงี้ย ข้าวมื้อนึง เอ้ย เนี่ยดูมี ช่วงนี้โชคดีลดราคา 50% นะก็เดี๋ยวเอาไปอันนึงเลย เลือกหน่อย เป็นไหมคนไทย เลือกอันที่คนไม่ค่อยจับ เรากลัว ไป แล้วเราก็มาอยู่กันที่ Five Guys นะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยมี Delivery เขามาพอดี ที่เมือง Exeter หรือลอนดอนเขาใช้เป็น Deliveroo นะน่าจะมาจาก Deliver Kangaroo นั่นแหละก็เป็นแอป ซื้อของส่งเหมือนแก๊ปอะแหละ นี่ก็กลับมาบ้านแล้ว กลับมาห้องแล้ว เปลี่ยนเสื้ออะไรนิดหน่อย ร้อนในห้อง มีฮีเตอร์ นี่ให้ดูฮีเตอร์ ฮีเตอร์ของที่นี่จะเป็นฮีเตอร์สมัยใหม่ เป็นฮีเตอร์ไฟฟ้ามั้ง ผิดยังไงขออภัยด้วย เพราะว่ามันปรับอุณหภูมิได้จากตรงนี้เลย มันไม่ใช่ระบบเก่า มันระบบนี้ระบบใหม่ อ่ะ ตอนเนี้ยสิ่งที่ซื้อมาของวันนี้ นี่ มีหมอน มีผ้านวม แล้วก็หา ถังขยะ แล้วแบบ หาแบบขนาดที่โอเคไม่ได้เลยอะ ก็เลยเรา adapt เอา กระถางต้นไม้มาแทนเนี่ย แล้วเดี๋ยวเอาถุงขยะครอบ จะอยากได้กว้างๆใส่ได้นะ เนี่ยก็ นี่ก็ทิชชู่สำหรับ คนที่เป็นภูมิแพ้นะ เราเป็นภูมิแพ้พวกฝุ่นไรฝุ่นอ่ะ ก็เหมือนขัดฟันนี่ซื้อไม้ขัดฟันมา ก็อันสุดท้ายถุงขยะเนี่ยถุงขยะ นี่เราซื้อประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเปิด ไอ้ถุงนอนดูว่าเป็นยังไง เนี่ยคือที่เนี่ยมันจะ ต้องถามเขาคุยกับเขาก่อนนะว่า เขาอ่ะจะมี หมอนที่นอนอะไรให้ไหม เพราะเหมือนแบบ หอหลายๆที่ก็ไม่ได้ให้มาแล้วนะ อันนี้ก็ให้มาแค่ไอตัวปูกันที่นอนเฉยๆ อันเดียว เมื่อคืนก็เลยหนุนเสื้อกับเอาผ้าขนหนูมาห่มเอา แล้วเปิดฮีเตอร์ได้ก็เลยโอเค อ่ะ แล้วผ้านวมอ่ะ ก็ได้ราคาพิเศษมานะ เพราะว่าลด 50% เนี่ย ในผ้านวม นี่ก็ถูกๆหน่อย เราไม่เน้นแพงมาก เราอยู่ไม่นานใช่ไหม ปีเดียว แล้วก็หมอน2ใบ ที่จริงแอบชอบทางของ เลวิสมากกว่านะ คือที่แรกที่เราไปดูอ่ะ เขาดูมีให้เลือกเยอะ แต่เนี้ยมีอันเดียว แต่เนี้ยมันเป็น2ใบ แล้วก็อ่ะ ดูอันที่มันซักได้อะไรได้อะไรเงี้ย เข้าเครื่องได้ก็โอเค นะ เดี๋ยวเรามาลองแกะก่อน เสร็จแล้ว อ่ะ วันนี้เราก็จะนอนแบบมีผ้านอนแล้วนะ จ้ะ นี่ เทสก่อน โอเคอยู่นะ ต้องลองความอุ่นอีกทีแต่ก็ ดี อย่างน้อยก็คุ้มได้ทั้งตัวมันใหญ่ดีถ้าไม่อยู่ก็เพิ่ม ฮีเตอร์ได้เพราะไงค่าหอก็รวมบิลไปแล้ว ก็โดยราคา ไม่ถึง20ปอนด์รวมกันเนี่ยรวมของอย่างอื่นแล้วไม่ถึง20ปอนด์ รวมของอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยไม่ถึงหรอก20ปอนด์ก็ประมาณ อันนี้11ปอนด์ก็400บาท อันนี้อีก5ปอนด์ก็200 200 600อ่ะคู่นี้ นะเผื่อเป็นตัวเลือกใครที่เพราะว่าผ้าห่มมันไม่ได้ขนกันมาอยู่แล้ว คือของเพื่อนอาจจะดีกว่านี้เพราะว่าเพื่อนสั่งกับมอที่มอ40ปอนด์แต่เนี้ยก็ราคาถูก10ปอนด์ไว้ห่ม ส่วนปลอกหมอน กับผ้าปูเตียงเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่อันนี้เอามาฉุกเฉินสำหรับคืนนี้ก่อน2อัน เพราะว่าเราไม่มีที่ ใส่ของเยอะแยะพลุงพลังเอามาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะซื้ออะไรไหมเดี๋ยวขอลองนอนก่อนคืนนี้แล้วพรุ่งนี้จะมารีวิว ครับสรุปผลนะนี่ผ้านวมดีมาก โอเคเลยถ้ามีฮีเตอร์แล้วผ้านวมเนี่ยเอาอยู่อยู่นะ นุ่มสบายใช้ได้อยู่ ส่วนหมอนอาจจะนิ่มไปบ้างต้องดูว่าระดับของแต่ละคนอะนอนสูงแค่ไหนถึงแม้ว่ามันจะดูพองๆใช่ไหมพอนอนจริงๆมันยวบเยอะนะไอ้พวกนี้ก็ต้องลองจับดูอ่ะ ก็ถือว่าโอเคคุ้มค่าคุ้มราคา ใช้ได้อันนี้นอนยังไม่ปวดคอคืออันนี้อุ่นใช้ได้เลยแล้วเราซื้อมาใหญ่ด้วยไว้ห่อทั้งตัวก็ได้อะไรเงี้ย แต่มันก็มีหลายขนาดนะของผ้านวมมี king size มี double มีซิงเกิลลองไปหาดูเอา นะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเดี๋ยวขอศึกษาเรื่องซิมก่อน ว่าจะสั่งมาที่หอหรือว่าจะไปเพราะว่าวันนี้ไปเดินก็ไปเจอแล้ว O2 กับ EE ก็ดู2อันนี้อยู่แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาอธิบายเต็มๆกับรอบที่ไปซื้อซิมนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีไป ที่ไหนอีกก็จะอ่านเพิ่มอีกนะครับ วันนี้ภารกิจสำเร็จเรื่องปลอกหมอนผ้าห่มนวมแล้วก็ ทั้งขยะที่มาจากกระถางต้นไม้นะ